สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับกับผมชัยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภหรือด้านต่างๆของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มชะตาให้กับคุณตลอดนะครับท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ผมมาอย่างเหนียวแน่นนะครับ นะถ้าไม่มีท่านนะครับยอด นะก็คงไม่ถึงขนาดนี้นะครับขณะนี้ก็ช่องก็ 300,000 แล้วนะครับนะชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับขอให้เกิดสิ่งดีๆในปี 2564 นะครับจังหวะในดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น นะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับนะยังเป็นช่วงที่จะทำอะไรต่างๆยังราบเรียบยังไปได้ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีอุปสรรคมีอะไรต่างๆมาขวางกั้นชีวิตปัญญาของคุณนั้นจะพาคุณนะครับนะผ่านพ้นในสิ่งต่างๆได้นะครับนะเพราะว่าเดือนนี้เหตุผลทางโหราศาสตร์นั้นมีดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์นั้นเล็งลัคนา นะตั้งแต่ต้นเดือนอยู่นั่นหมายถึงว่าปัญญาของคุณเปิดคุณมีโอกาสได้พบที่ปรึกษาได้พบผู้รู้ หรือคุณมีโอกาสได้ต้องไปปรึกษาอะไรบางอย่างจากผู้รู้ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ยังไม่ชำนาญยังไม่ถนัดถ้าไปปรึกษาในช่วงนี้ ได้ผู้รู้วิชาจริงได้ผู้รู้ได้ผู้มี องค์ความรู้รักการถ่ายทอด หรือคุณไปศึกษาหนังสือตำรับตำราเนื้อหาต่างๆหรือคุณอยากไปเรียนรู้เรียนเสริมเรียนเพิ่มอะไรต่างๆช่วงนี้จะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตาในระยะยาว ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น นะเหมาะที่จะศึกษาเรียนรู้เป็นอย่างสูงนะครับนะคันรองต่างๆนะครับเดินไปอะไรต่างๆยังไม่ไปในทางที่ดีคุณจะอ้วนขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะนะพยายามกินให้น้อยลงหน่อยนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสอ้วนขึ้นนะครับมีโอกาสมีเนื้อมีหนังมากขึ้นน้ำหนักเพิ่ม แต่คุณจะมีราศีเพิ่มนะครับช่วงเดือนนี้คุณจะได้เดินทางไกลแบบคาดไม่ถึงต่างอำเภอต่างจังหวัด ใจคุณจะร้อนแรงมากขึ้นแต่จะสามารถดับมันไปได้ นะครับอารมณ์ของคุณนั้นจะไปในเชิงของการติดต่อ connect เจรจาหรือท่านใดทำงาน connect เจรจาอยู่แล้วศิลปะและวาจาวาทศิลป์ที่พูดออกไปแม้พูดไม่เก่งจะ ทำให้คนนั้นหลงไหลโดยเฉพาะท่านใดทำงานต่างๆกับเพศตรงข้ามกับหมู่คนอยู่แล้วจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี กลิ่นกายของอิสตรีในช่วงนี้นะครับจะหอมดึงดูดเย้ายวนเพศตรงข้าม อย่าไปไหนมาไหน2ต่อ2นะครับจะถูกปลุกปั้มจะถูกปลุกปั้มนะฟังผมจะชัดนะ จะมีคนกระหายใน กลิ่นกายของคุณนั่นเป็นผู้หญิงเนี่ยเคยไปกับเจ้านายไปกับเพื่อนผู้ชาย2ต่อ2เนี่ยระวังนะครับหรือเคยไปเที่ยวกลางคืนก็ต้องระวังในช่วงนี้นะครับนะแต่ว่าท่านใดที่พร้อมที่จะไปลักษณะนั้นนะครับคือจะเป็นลักษณะแบบ ทำงานเน็ตโคโยตี้ทำงานด้านเสิร์ฟนะหรือว่ารอทิปทำงานด้านการบันเทิง เป็นนักร้องนักแสดงดาราเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ยิ่งดึงดูดนะครับยิ่งไปในทางที่ดีมีความ บริบูรณ์ในด้านนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วนะ มันจะดึงดูดแม้กระทั่งคู่ของคุณและคนอื่นนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎที่ศึกษาดูใจกันนั้นความสัมพันธ์ก็จะไปในทางที่ดีนะครับที่ศึกษากันมานาน หรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสพบรักมีโอกาสเจอความรักและดึงดูดเพศตรงข้ามหรือดึงดูดผู้คนหรือตัวคุณไปเข้าหา ให้เกิดนะครับองค์ความรักนะครับไม่ใช่องค์ความรักเกิดความรักเกิดขึ้นนะครับกับดวงชะตา นะครับเพราะช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรเล็งร่วมอาทิตย์ให้พลังงานดาวพุธร่วมศุกร์อีกพฤหัสเล็งอีกได้ไม่เจอก็จะว่ายังไงแล้วนะครับ ในชะตาของคุณยังแปลอย่างหนึ่งว่า อาบน้ำบ่อยๆหน่อยนะใจจะร้อนคุณจะทำอะไรรวดเร็วปราดเปรียวมากขึ้นคุณจะได้เสื้อ ใหม่ คุณจะได้เครื่องประดับคุณจะได้เครื่องนอนคุณหรือคุณจะได้เครื่องตกแต่งบ้าน นะภายในบ้านใหม่ คือคุณจะได้ประดับ อะไรบางอย่างเป็นของใช้ส่วนตัวประดับรถประดับบ้านหรือของประดับของสวยงามต่างๆได้กินของอร่อยได้ของที่พึงพอใจทางจิตใจที่ปรารถนา จะมี ผู้ใหญ่ผู้หญิง นะครับคนในครอบครัวเอาใจมาผูกพันกับคุณเป็นพิเศษอาจจะมีญาติคุณเจ็บป่วยบ้าง นะแต่ว่ามันแปลว่ามีผู้ใหญ่ผู้หญิงเอาใจมาผูกพันหรือมันยังแปลอย่างว่ามีผู้ใหญ่ผู้หญิงมาจ้องจับผิดกับดวงชะตาคุณหรือมีคนในครอบครัวมาจ้องจับผิด นะครับดาวยังบอกอย่างหนึ่งว่านะครับคุณจะฝ่าฟันมันมากขึ้นในสิ่งต่างๆที่เป็นไปคุณจะแข็งแกร่งกับชีวิตคุณมากขึ้นคุณจะไม่อ่อนแอเหมือนเดิมคุณจะมีสติปัญญา มากขึ้นและคุณจะอดทนมากขึ้นมีบางอย่างให้คุณเหนื่อยและคุณต้องอดทนมากขึ้นคุณต้องเรียนรู้ในสิ่งต่างๆคุณจะเกิดรักลับๆนะครับหรือว่ามันได้รับการสนับสนุนอะไรบางอย่างจากเพศตรงข้ามหรือมีรักบางอย่างที่คุณยังเปิดเผยความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ นะครับบางท่านนั้นจะมีตัวเลือกเลยทีเดียวในช่วงเดือนนี้นะครับท่านมีคนต่างจังหวัดมีคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาทางไกลเข้ามาชอบ มีคนในสถาบัน มีคนเคยแบบไปเจอกันที่สถาบันบางอย่างหรือมีคนที่แบบเคยเจอ กันแล้วนะครับคุ้นเคยกันแล้วนะครับเข้ามาข้องเกี่ยว หรือมันแปลอย่างหนึ่งว่ามีเพื่อนของเพื่อนมาจีบมีเพื่อนมาชอบหรือคนที่เคยรู้จักชิดเชื้อใน ที่เรียนหรือว่าในที่สถาบันบางอย่างหรือว่าคนใกล้ตัวบางอย่างเข้ามามีเพื่อนของเพื่อนมีคนแกล้งเอาความเป็นเพื่อนความสนิทสนมนั้นเข้าหาคุณก็ได้นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ท่านใดที่ทำกิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะยังมีความสำเร็จเป็นอย่างดีดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามเสียเงินไปกับเพื่อนฝูงกัน เสียเงินไปกับสังคมการเข้าหาสังคมนะครับนะคุณจะเสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวมีเรื่องเสียเงินไปกับคนในบ้านคนในครอบครัวหรือบ้านรถที่อยู่อาศัย ดวงดาวยังแปลว่าการงานของคุณยังไปได้การงานของคุณที่ทำที่ก่ออยู่ท่านใดที่มีงานอยู่ยังไปได้นะครับยังมีความสำเร็จต่างๆเข้ามาอยู่ นะครับนะแต่ว่ามันจะหนักเหนื่อยขึ้นนะครับท่านใดจับงานออนไลน์มีความสำเร็จเป็นอย่างดีเพราะดาวราหูยังจรรีเล็งกับดาวเกตนะครับให้กำลังกันอยู่ในเรือนลาภะ ดาวอังคารก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงานนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎตกงานให้รีบไปหาดาวคู่มิตรยังเล็งดวงชะตาให้ติดต่อเพื่อนนะครับให้ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือสมัครงานให้สมัครในวันอังคาร สมัครในวันอังคารสมัครในวันอาทิตย์สมัครในวันพฤหัส นะครับนะในช่วงนี้หรือ หาเพื่อนหามิตรนะที่เกิดวันอังคารวันอาทิตย์พฤหัส นะครับนะหรือ ติดต่อเขาเข้าไปนะครับหรือเลขที่ตั้งบริษัทอะไรต่างๆนะที่ตกเลข3เลข5เลข1อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะส่งใบสมัครให้ส่งวันอังคารวันอาทิตย์ วันพฤหัสนะมีโอกาสเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์ นะโชคลาภของคุณในช่วงเดือนนี้จะมาจากเพศตรงข้ามคุณมีคือดวงบอกว่าจะได้โชคจากเพศตรงข้ามนั่นหมายถึงมีคนมาชอบคุณมีคู่ของอื่นมาชอบคุณหรือมันแปลว่า ท่านใดที่มีหุ้นส่วนเขาจะนำผลประโยชน์ดีๆมาให้ท่านใดที่มีคู่คุณจะมีโอกาสได้เงินได้การเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารหรือได้ของขวัญจากเขา มันยังหมายถึงอย่างนี้ก็ได้นะ คุณจะมีโชคทางการเงิน เกิดขึ้นด้วยในเรื่องนี้นะครับจะได้เงินง่ายๆบางอย่างเข้ามาด้วย ได้เงินแปลกๆได้เงินลับๆได้เงินที่ไม่เคยได้และมีรายจ่ายแบบแปลกๆไม่เคยได้จ่ายกับต้องจ่าย นะครับมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงิน ท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศเนี่ยก็ดีหน่อยนะ แล้วก็ดาวอริมาร่วมกับเงินมีรายจ่ายเก่าๆเกิดขึ้นบางท่านรอการสร้างหนี้สินหรือรอหยิบยืมงั้นมีโอกาสได้หรือว่าเสียเงินไปกับรายจ่ายหนี้สินเก่าๆแล้วก็จะแก้เคล็ดดวงชะตา ในดาวดวงดาวแล้วนะครับระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับ นะในดวง คือในเรื่องของโชคลาภเนี่ย เอาเลขอายุพศเกิดคนรัก นะครับคู่รักเอาไปเสี่ยงมีโอกาสถูก นะวันที่เกิดเขาพศเกิดเขารถที่เขาขับ ในเวลาเกิดเขาอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสที่ถูกเลขจะเกี่ยวกันพันกับเขา นะครับหรือ ถ้าจะซื้อหวยเนี่ยนะครับเอาเพื่อนใกล้ตัวเพื่อนที่ติดต่อมาวันที่จะซื้อนะครับเอาวันที่เกิดพศเกิด นะของเขา ฝากเพื่อนซื้อให้มันหยิบตัวไหนก็ได้นะจะมีโชค ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ